จู
ดู
กอดอก
โอ้
ชูมือขึ้น
เฮ้ย
ยกขาขึ้น
ยกไม่เห็น
กดกด
Headstand
เอ้ย
ตีลังกา
เฮ้ย
ฮะ
เสียงอะไรคะ
เสียงอะไรคะ
โนดูอะไรคะ เต้นยังไงแปะ
แปะ แปะแปะเหรอยิ้มมานี่
ปักจู
ดู
กอดอก
โอ้
ชูมือขึ้น
เฮ้ย
ยกขาขึ้น
ยกไม่เห็น
กดกด
Headstand
เอ้ย
ตีลังกา
เฮ้ย
ฮะ
เสียงอะไรคะ
เสียงอะไรคะ
โนดูอะไรคะ เต้นยังไงแปะ
แปะ แปะแปะเหรอยิ้มมานี่
ปักจู
ดู
กอดอก
โอ้
ชูมือขึ้น
เฮ้ย
ยกขาขึ้น
ยกไม่เห็น
กดกด
Headstand
เอ้ย
ตีลังกา
เฮ้ย
ฮะ
เสียงอะไร